เปิดแล้วข้าวขาหมูซอโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมผู้ว่าลงพื้นที่ตำบลกลางแดด มอบถุงยังชีพ และเข้าช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเร่งบรรเทาทุกข์น้ำท่วม พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนางสาวกระวีแม้นพยัคฆ์คสอบจอำเภอเมืองเขตแปด ร่วมกับนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัย และร่วมมอบถุงยังชีพจำนวน สองร้อยสิบห้า ชุด ให้กับประชาชนใน เจ็ด หมู่บ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โดยมีนายรณกรภาวิจารณ์นายอำเภอเมืองผู้นำท้องถิ่น และชาวบ้านร่วมให้การต้อนรับ ระหว่างการลงพื้นที่นายกอบจ ได้พบปะและให้ความช่วยเหลือนายสดนาคสุข อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ หกสิบทับสาม หมู่ที่ สอง ตำบลกลางแดด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ผู้สูงอายุและผู้พิการที่เดินทางมารอรับถุงยังชีพ ซึ่งอาศัยอยู่กับภรรยาและหลานชายในบ้านที่มีสภาพทรุดโทรม โดยได้สั่งการช่วยเหลือสนับสนุนมอบอุปกรณ์ช่วยเดิน ไม้เท้าสี่ขา เพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิต
รายงาน
และจะให้การสนับสนุนด้านทุนการศึกษาให้กับเด็กชายวุฒิพรนาคสุข อายุ สิบสอง ปีหลานชาย พร้อมสั่งการเจ้าหน้าที่สำรวจสภาพบ้านพัก เพื่อดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมให้ปลอดภัยต่อไป